สวัสดีครับพบกับรายการห้องเรียนเซียนจ๋อครับและก็นี่คือวิชาสังคมครับวันนี้เราจะมาลองทำแนวข้อสอบครับนี่ว่าข้อสอบเนี่ยเราพร้อมรบกันหรือยังนะฮะ
Dek67 มามุงกันตรงนี้ก่อน พี่จ๋อเขาแจก mock exam ฟรีอีกแล้ว รอบนี้มากันแบบจัดหนักจัดเต็มกับ A-Level 9 วิชา ออกสอบโดยติวเตอร์ชื่อดังมากมาย แค่ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบก็ทำได้เลยแบบฟรีๆ หลังจากทำข้อสอบเสร็จจะเห็นคะแนนและเฉลย ถ้าอยากดูเฉลยละเอียด ขอแนะนำแพ็กเกจเรียนได้ถึงวันสอบ A-Level 2490 ได้ทั้งคลังข้อสอบได้ทั้งคอร์สเรียน คุ้มแบบนี้ต้องรีบแล้วนะ
ข้อที่2ครับข้อใดไม่สัมพันธ์กันมากันนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่างศาสนาพุทธกับศาสนาอื่นๆเนาะมาไล่กันอันนี้ขั้นลักษณะจาก choice เห็นไหมฮะลักษณะจาก choice เนี่ยเป็นลักษณะของการเปรียบแบบศาสนาสัมพันธ์แล้วก็ต้องเช็คว่าจุดประสงค์เป้าหมายของพฤติกรรมเหมือนหรือต่างกันยังไงเนาะเรามาไล่กันดีกว่าครับเริ่มจากอันแรกเลยนี่1 2 3 4 5 1วิธีเวียนเทียนคู่กับศีลมหาสนิท2ทำอาบัติกับศีลสารภาพบาป3อุปสมบทกับศีลอนุกรม4พิธีพุทธมามกะกับศีลกำลังแล้วก็ข้อที่5คือการกรวดน้ำกับศีลอภัยบาปตัดข้อแรกก่อนเลยนะที่มันสัมพันธ์กันแน่นอน 100% คือนี่เลยข้อที่3ศีลอุปสมบทก็คือนี่คือศีลบวชใช่ไหมฮะ คือศีลบวชนี่คือศีลบวชชื่อ ศีลอนุกรมเนี่ยเป็นคำโบราณมากเลยฮะหลังๆข้อสอบชอบเอาคำนี้มาใช้ฮะศีลอนุกรมก็คือศีลบวชเหมือนกันบวชเป็นบาทหลวงนี่นะอันข้อที่3ห้ามตอบถือว่าสัมพันธ์กันเคลียร์ต่อมาข้ออีกข้อหนึ่งคือข้อไหนดีขอข้อที่2แล้วกันครับการทำอาบัติ อาบัตินี่คือพระสงฆ์เคยดูข่าวใช่ไหมว่าพระสงฆ์ทำความผิดก็จะมีการปลงอาบัติแล้วจับสึกนะอันอาบัติก็คือการคือวิธีของการแบบเหมือนกับสำนึกผิด สำนึกผิดกับความผิดพลาดที่ทำไปนะจะได้แบบเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆหรือสิ่งดีๆอันการแสดงอาการสำนึกผิด อันศีลสารภาพบาปของคริสต์หรือเรียกชื่อว่าศีลอภัยบาป หรือศีลแก้บาปอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการสำนึกผิดเหมือนกันชาวคริสต์เนี่ยเขาจะไปสารภาพบาปกันเพราะพอหลังจากทำความผิดใช่ไหมฮะเราก็สารภาพบาปเพื่อจะเริ่มต้นให้อภัยตัวเองก็เริ่มต้นทำความดีใหม่ระวังนะครับศีลสารภาพบาปไม่ได้แปลว่าบาปที่เคยทำมาความชั่วที่ทำมาเนี่ยเป็นไงจะหายไปนะไม่ใช่นะมันยังบาปมันยังอยู่ฮะแล้วก็คอยไปชำระในวันสิ้นโลกไม่ได้แปลว่าสารภาพบาปแล้วบาปหายไปยังเก็บบาปไว้อยู่แต่เพียงแค่ว่ามันคือการแบบว่าสำนึกแล้วก็เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อารมณ์ประมาณนี้เนาะซึ่งก็คือมันตรงกับ concept ของความรักในศาสนาคริสต์เพราะว่าความรักศาสนาคริสต์เนี่ยหนึ่งนิยามก็คือการให้อภัยตัวเองนั่นเองครับข้อ2ห้ามตอบเลยถือว่าอะไรสัมพันธ์กันนี่อ่ะมาดูต่อข้อ1ล่ะเวียนเทียนกับศีลมหาสนิทเราเวียนเทียนทำไมครับเพื่อระลึกถึงพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใช่ไหมมันคือการระลึกถึงแก่นของศาสนาเนาะส่วนศีลมหาสนิทไปทุกวันอาทิตย์ เรียกชื่อว่าพิธีมิสซาไปทำอะไรเนี่ย ไป ระลึกถึงพระเยซูใช่ไหมที่ไปกินขนมปังแทนเนื้อกินไวน์เหล้าองุ่นแทนเลือดใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยมันคือการระลึกถึงศาสดาเหมือนกันเนาะฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าสัมพันธ์กันนะเพราะมันเป็นการระลึกถึงศาสดาทั้งคู่เลยตัดทิ้งนี่เหลือ4กับ5ฮะมาดูกันดีกว่า ข้อที่4พิธีพุทธมามกะพิธีพุทธมามกะคู่กับศีลกำลังพิธีพุทธมามกะของพุทธมันคือการที่เราจะยืนยันว่าเราเป็นชาวพุทธ ประกาศตนว่าเป็นชาวพุทธใช่ไหมเด็กน้อยก็จะเริ่มทำการประมาณอายุประถมใช่ไหมส่วนศีลกำลังคือศีล confirm ภาษาอังกฤษศีลกำลังเรียกว่า confirmation เลยนะคือ confirm ว่าจะเป็นชาวคริสต์อ้าวสองตัวนี้เป็นธีมเดียวกันคือธีม confirm ใช่ไหมยืนยันว่าเป็นศาสนิกชนตัดทิ้งข้อนี้ตอบข้อที่5เลยครับการกรวดน้ำคือการอุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษใช่ไหมอ่ะเขาบอกว่าคู่กับอภัยบาปอภัยบาปก็คือศีลสารภาพบาปตะกี้พูดไปแล้วใช่ไหมคนละเรื่องเลยอันข้อนี้ตอบข้อที่5เลยเองครับนี่